ผมเดินทางลงมาจากแคมป์บ้านนาละไมในช่วงสายก็ได้แวะดื่มน้ำผลไม้ปั่นเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ร้านแอร์คอฟฟี่คือร้านกาแฟและน้ำผลไม้ปั่นที่ผมรู้จักจากคำบอกเล่าของเพื่อนตอนไปเที่ยวฮารุบิเมื่อหลายเดือนก่อน ไอ้เพื่อนที่ผมพูดถึงก็คือเจ้าของร้านแอร์คอฟฟี่นี่แหละ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเปิดร้านกาแฟอยู่แถวสี่แยกถ้ำเชียงดาว วันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมาเที่ยวแถวนี้เลยแวะชิมให้หายสงสัยสักหน่อย รสชาติดีมากและที่สำคัญร้านนี้ราคาไม่แพง จึงเป็นร้านขวัญใจของคนพื้นที่อีกร้านหนึ่งในอำเภอเชียงดาว คนเท่าไหร่ครับ
30ครับลด30 บาทครับเป็น60 บาทครับผมเดี๋ยวเซ็นชื่อ
หลังจากจ่ายเงินค่าเข้า ผมก็ออกเดินทางไปต่อ โดยที่จุดหมายหลักในวันนี้ของผมก็คือ จุดกางเต็นท์สถานีเกษตรสูง สันป่าเกี๊ยะ สันป่าเกี๊ยะดอยแม่ตะมาน มีจุดกางเต็นท์อยู่หลายที่เหมือนกันนะ มีทั้งของเอกชน ของภาครัฐ และของโรงเรียน โดยแต่ละที่ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ในวันนี้ผมเลือกมาแคมป์ตรงสถานีเกษตร เพราะปีที่แล้วผมมาเที่ยวช่วงวันหยุด คนเยอะมาก ผมเลยได้ไปกางเต็นท์ในที่ของเอกชนแทน มันก็เลยคาใจ ปีนี้ผมจึงเลือกมาแคมป์ในวันธรรมดา เหมือนมาแก้มือ อยากจะมากางเต็นท์บนสนามหญ้านุ่มๆ เขียวๆ มองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบเต็มตา จากด่านเก็บเงินผมใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที ผมก็ได้แวะครึ่งทางกับร้านกาแฟที่บรรยากาศโคตรจะชิล
โอ้บรรยากาศร้านกาแฟ ก่อนขึ้นดอยสันป่าเกี๊ยะ ร่มรื่นมาก
ถ้าใครเดินทางแบบไม่รีบเร่ง ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับแวะนั่งชิลนั่งเล่นเพลินๆให้หายเหนื่อย แล้วค่อยออกเดินทางต่อ หลังจากที่ผมแวะนั่งเล่นเกือบครึ่งชั่วโมง ผมก็ออกเดินทางไปต่อแบบไม่รีบร้อน เพราะตอนที่ผมเซ็นชื่อตรงด่าน ผมได้รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวเซ็นชื่อขึ้นดอยสันป่าเกี๊ยะในวันนี้ไม่ถึง 10 คน ผมว่าและทั้ง10คนนั้นก็ไม่ใช่มากางเต็นท์ทั้งหมด มีตัวเลือกที่พักบนดอยอีกหลายที่อยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องถนนหนทางขึ้นดอยสันป่าเกี๊ยะปลายปี 2566 นั้น เส้นทางถูกปรับปรุงดีขึ้นเกือบทุกจุดแล้ว มันเป็นถนนคอนกรีตสลับกับถนนลูกรัง ผมว่าน่าจะเป็นถนนคอนกรีตเกิน 50% แล้วนะ รถไม่ต้องขับ2ขับ4ก็น่าจะขึ้นมาได้ เส้นทางไม่ได้ยากเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา และในความคิดของผมคิดว่าอีกไม่น่าจะเกิน 5 ปี เส้นทางขึ้นดอยสันป่าเกี๊ยะจะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมด ต่อไปนี้เส้นทางขึ้นลงสันป่าเกี๊ยะในตำนาน ก็คงเป็นแค่อดีตสำหรับคนที่เคยมาเที่ยวเมื่อหลายๆปีก่อน จากร้านกาแฟระหว่างทาง ผมใช้เวลาเดินทางอีกไม่ถึง 30 นาที ผมก็มาถึงจุดกางเต็นท์สถานีเกษตรสูง ดอยสันป่าเกี๊ยะ ผมเดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์ในเย็นวันที่มีเต็นท์กางอยู่ก่อนหน้าเพียงแค่หนึ่งหลัง บรรยากาศเงียบสงบ ลมพัดเย็นสบายมาก ผมมาถึงในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส ไม่มีเมฆหมอกบดบังดอยหลวงเชียงดาวแม้แต่น้อย มันเป็นบรรยากาศวันธรรมดาที่ช่างแตกต่างกับบรรยากาศวันหยุดยาว ที่ผมเคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วอย่างมากมาย ไม่มีภาพที่เสียงดังโวยวายของนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม ที่ชอบปล่อยของตอนมาเที่ยวกลุ่มใหญ่ มีเพียงเสียงลมเสียงไก่และเสียงแมลง ที่ขับกล่อมในเย็นนี้ และนี่คือการมาแคมปิ้งบนดอยสันป่าเกี๊ยะที่คนน้อยที่สุดของผม ผมตื่นมาในตอนเช้าในวันที่อากาศสดใสเป็นอย่างมาก พอยิ่งคนน้อยก็ยิ่งทำให้ตัวผม มีสมาธิกับวิวรอบๆข้างมากขึ้น ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในเช้านี้ ไปกับการเดินถ่ายรูปถ่ายคลิปมุมต่างๆของจุดกางเต็นท์สถานีเกษตร อย่างเพลิดเพลิน และในวันที่สถานที่เป็นใจ เช้าที่อากาศไม่ร้อนและที่สำคัญคนน้อย มันจึงเหมาะมากที่ผมจะบันทึกความทรงจำด้วยภาพเขียนเล็กๆ ที่ผมจะพกติดตัวไปทุกครั้ง เวลาออกทริปแคมปิ้ง ที่จริงแล้วผมก็อยากจะเขียนมันทุกที่ที่ไปแคมป์นั่นแหละ แต่บรรยากาศช่วงเวลาของบางสถานที่ มันไม่เหมาะกับการนั่งเขียนรูปชิวๆ ไม่รู้ว่ามาเที่ยวที่นี่ครั้งหน้าจะมีโอกาสดีๆแบบนี้อีกหรือเปล่า อย่างน้อยช่วงเวลาเช้าปลายปีของเดือนธันวาคม 2023 ผมก็ได้บันทึกความทรงจำด้วยภาพเขียนของผมอีกครั้ง ในความคิดของผมแล้ว ผมไม่เคยเขียนภาพได้สวยเลยสักครั้งตอนมาเขียนนอกสถานที่ แต่ภาพเขียนทุกภาพตอนมาแคมปิ้ง มันมีสตอรี่ที่น่าจดจำมากกว่าภาพไหนๆที่ผมนั่งเขียนมันอยู่ที่บ้านมากมายนัก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Age Journey ด้วยนะครับ